ละครไปถึงไหนแล้วคะพี่อั้ม
อืม ก็ตอนนี้ก็เรื่อง หนึ่ง ปิดกล้องไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ถ้าตาม on air ก็ใกล้จะจบแล้ว กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับ
ในเรื่องของกระแสเป็นที่น่าพอใจหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่อั้ม
อืม
เอ่อ กระแสถ้าถามผมในกลุ่มคนที่ดูที่รู้จักเนี่ย เขาก็จะแบบชื่นชอบว่า เฮ้ย มันเป็นละครที่ เราไม่ได้นำเสนอในรูปแบบของละครตบตีโดยทั่วไป
อืม
เราจะให้ความเห็นถึงอีกมุมมองหนึ่งของความรักชาติ โดยเฉพาะแฟนคลับทหารเนี่ยจะเยอะมาก เวลาไปถ่ายที่ เอ่อ อะไรอะ ฐานทัพเรือ อย่างเงี้ย บางทีเราก็ถาม แอบถามพวกแฟน ๆ คนที่เป็นทหารนะ บอกว่าได้ดูบ้างไหมครับ เขาบอกว่า "หนูดูค่ะ ดูรู้สึกเหมือนเห็น เอ่อ สามีตัวเองเล่นละครเลย" อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขา
อา
ค รู้สึกว่า เฮ้ย อาชีพเนี้ยเขาไม่เคยได้ถูกถ่ายทอดมาในมุมถึงความ เอ่อ อดทน ความยากลำบากต่าง ๆ นานา
มีข่าวออกมาว่าละครพี่อั้มอาจจะถูกตัดงบเพราะว่าเรตติ้งอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่หวังไว้อันนี้จริงไม่จริงยังไง
คือจริง ๆ จริง ๆ เรื่องของเรตติงมันก็มีการฟาดฟันกันเยอะมากอะนะครับ อืม เพราะว่าละครเดี๋ยวนี้ก็มีเกือบทุกช่องเลย เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าละครสไตล์ไหนที่คนดูจะชอบและแบบไหน อ่า ถ้าเป็นละครที่จะ ไม่ได้เป็นแนวตบจูบหรือตบตีกันเสียทีเดียว ผมว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง แต่เราก็ตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจว่าเราอยากทำให้เป็นสิ่งที่มันสะท้อนออกมาดี ๆ ในสังคม แต่ในเรื่องของการตัดงบเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เตรียมตัวในการถ่ายทำเรื่อง เรื่อง สอง และเรื่อง สาม อยู่ ซึ่งเรื่อง สอง เรื่อง สาม เนี่ยก็เรียกว่า อ่า ยุทโธปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมากกว่าเดิม เพราะว่าหลังจากที่เราทำไปในเรื่องแรก ใช่ไหมครับ ทางผู้ใหญ่ ทางกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศเอง ท่านก็เห็นว่า เฮ้ย เป็นสิ่งที่แบบ คนใช่
สนับสนุน
คนที่แบบใส่เครื่องแบบทหารเนี่ยเขาจะภาคภูมิใจ แล้วก็ทำให้คนได้รู้สึกถึง ความเสียสละต่าง ๆ มากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่อง สอง เรื่อง สาม เนี่ย เราก็ได้รับความอนุเคราะห์และได้รับความกรุณาจากทางกองทัพบกและกองทัพอากาศอย่างเต็มที่อะครับ
แสดงว่างบก็คือยังเท่าเดิมไม่ได้มีการ
ใช่ ๆใช่ครับ
ตัด แต่เรามีความท้อใจไหมคะพอมันมีกระแสแบบนี้ออกมาว่าเฮ้ยเรตติงเราอาจจะไม่ได้มากมายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ ไม่หรอกครับ คือเราอยู่กับทางละครมานานมากไง ละครทุกเรื่องมันก็มีคนชอบแต่ละแบบ บางคนอาจจะชอบแนวตบจูบตบตี เพราะมันรู้สึกมัน มัน มัน มันสนุก มันเข้าถึง มันระบายได้มากกว่า จริง ๆ ถามว่าทำได้ไหม เราก็ เราก็ทำ มันก็มีโอกาสที่จะทำกันได้ทุกที่อะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะชอบแบบนี้ หรือเราอาจจะ จะอยากนำเสนอในแบบนี้มากกว่า เพราะจริง ๆ แล้วละครของเรามันก็เป็นค่อนข้าง Drama แอกชันนิดหนึ่ง ใช่ไหมครับ เอ่อ บางฉากบางตอนเนี่ย ดูแล้วอย่างที่ผมบอก คือบางทีละครที่เราดูแล้วรู้สึกมัน มันจะทิ้งอะไรไว้ให้คนดูได้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มัน มัน มันเป็นจริงหรือมัน เรียล เพราะฉะนั้นบางทีคนที่จะดูละครที่แบบแนว เอ่อ ที่เป็นแนวบันเทิงหรือเป็นละครทั่วไป ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับ
อืม
ในส่วนของพี่นัทล่ะคะได้มีการแบบพูดคุยถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะที่ข่าวที่ออกมา
จริง ๆ ก็ไม่มีหรอกครับ ทุก <clears throat> ทุกการทำงานมันก็มีอุปสรรคในการทำงานทั้งนั้นน่ะแหละครับ โดยเฉพาะละครที่มันเป็น เอ่อ เอ่อ ฟอร์มใหญ่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ละครเราก็จริง ๆ มันก็ มันก็ตั้ง ตั้ง สาม เรื่องอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลา
อืม
อย่างเช่น บางคนเขาก็มองว่า เฮ้ย ออกมา ตอนสอง ตอน แต่บางทียังดูไม่จบเลยว่าละครมันไปถึงไหน แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะบางทีละครเรื่องหนึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่าเรื่อง ตอนต้นอาจจะเป็น เอ่อ เล่าเรื่องราวฟูความรัก ตอนท้ายมันอาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้น อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็ไม่ท้อใจยังเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ ไม่ครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ ของงานละครอยู่แล้วครับ
อืม
อันนี้
ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่อ้ำ
ถามถึง
เรื่อง
ครับ
อ่า
ก็จริง ๆ ก็ค่อนข้าง เอ่อ รวดเร็วแบบไม่ ไม่ทันตั้งตัวนิดหนึ่ง คือจริง ๆ คุณพ่อเนี่ยไม่ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อย ก็จะมีแค่ไปตรวจร่างกาย แล้วก็อาจเป็นความดัน เป็นอะไรบ้าง ก็ทานยาอยู่ เพราะฉะนั้นวันที่คุณพ่อล้ม ก็คือวันที่ผมไปถ่ายละครเรื่องแรงตะวันพอดี แล้วก็กะว่าเดี๋ยวถ่ายเสร็จอะตอนค่ำอะจะ จะเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อ คุณพ่อเข้าไปตอนเช้า ตอนบ่ายคุณหมอก็โทรบอกแล้วว่า ไม่ ไม่ มีให้เลือกอยู่ สอง ทาง ทางที่ หนึ่ง คือถ้าไม่ผ่าตัดก็อาจจะต้องให้เสียชีวิตตามธรรมชาติ ผ่าตัดก็คืออาจจะยื้อเวลาได้ประมาณ ห้าหก วัน เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้าง ใครเจอคำตอบแบบนี้ไปอะมัน มันก็อึ้งไง เพราะไม่ใช่คุณพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลมานานคือ
อืม
สองสาม วันที่แล้วยังคุยโทรศัพท์กันอยู่ อะไรแบบเนี้ยครับ
อืมค่อนข้างกะทันหันสำหรับครอบครัว
ก็ ก็ใช่ครับ กะทันหันสำหรับทุกคนเลยแหละครับ เพราะว่าจริง ๆ ตอนแรกคิดว่าแค่ล้มแล้ว เอ่อ เต็มที่ก็อาจจะเป็นแค่อัมพฤกษ์อะ ผมว่าอย่างงั้นมันยัง เราเตรียมวิธีรักษากันไปแล้วไง พอตอนทราบว่าล้ม เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันรวดเร็วมากภายใน หก ชั่วโมงผมว่า มันก็เลย
ท่านไม่ได้มี
ตกใจครับ ตกใจก็ ก็ตกใจมากเลยทีเดียว เพราะว่าเราคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นเหมือน เหมือนในละครไง เข้าโรงบาลไปเสร็จปุ๊บ
อืม
อ่า รักษาพอเริ่มจะไม่ไหว อ่า เริ่มมีการรักษาดูแลกัน เริ่มมีการสั่งเสีย แต่จริง ๆ แล้วชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยไง มัน อืม คำว่าบางทีคนเราว่า เฮ้ย ไม่มีเวลาแม้แต่จะสั่งเสีย หรือบางทีอะไรไม่แน่ไม่นอนเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มัน มันปึ๊บเดียว
อืม
เพราะว่าตอนเช้าผมก็โทรเช็กกับที่บ้านอยู่ว่าคุณพ่อเป็นไงบ้าง ตอนที่อยู่โรงพยาบาล ที่บ้านก็บอกว่า พูดคุยได้ สองสาม คำนะ แต่เหลือน เหมือนรู้สึกง่วง ๆ เราก็นึกว่าคุณพ่อคงแบบง่วงไงอยากนอน
อืม
แต่เราไม่รู้เลยว่าหลับครั้งนั้นน่ะคือหลับครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่ได้ตื่นมาดูแล้วครับ
อืม สภาพจิตใจพี่อ้ำตอนนี้ถือว่าโอเคขึ้น
แข็งแรงหรือยัง
หรือยังคะ
โอเคครับ จริง ๆ คือเราเป็นคนที่เข้าใจใน วัฏจักรของธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะทุกคนก็เข้าใจอยู่ว่า เอ่อ ชีวิตมนุษย์มันก็คือมีเกิดแก่เจ็บตาย ใช่ไหมครับ แล้วก็คุณพ่อก็ค่อนข้างแบบ ปลงตรงนี้มานานแต่ว่าด้วยความที่มันปุบปับมันอะไรกะทันหันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆก็คือเหมือนกับ เอ่อเหมือนกับ เหมือนกับงงอะครับงงเสียมากกว่าครับ
แฟนคลับแล้วก็ทุกคนในวงการก็ให้กำลังใจพี่อ้ำเต็มที่
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับจากทั้งใน ไอจีในเฟซบุ๊กเองหรือทางสื่ออื่นๆเองทุกคนก็จะ เอ่อให้ให้ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำไว้อาลัยกับคุณพ่อก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนมา ณ ที่นี้แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ไปร่วมงานด้วยก็ไปกันเอ่อมากมายเรียกว่ารู้สึกเราก็รู้สึกภูมิใจแทนคุณพ่ออะที่แบบได้กำลังใจล้นหลามขนาดนี้ครับ ไปลอยอังคารก็สัตหีบอะครับช่วงนี้อยู่แต่สัตหีบถ่ายละครสัตหีบคิดว่าถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องกลับไปไม่ถึงอาทิตย์เลยไปอีกทีแล้วแต่คราวเนี้ยไปด้วยภารกิจที่แตกต่างกันครับ
อย่างคำพูดที่ก่อนที่พี่อ้ำจะลอยอังคารพี่อ้ำมีคำพูดอะไรพิเศษบอกคุณพ่อไหมคะไม่ต้องห่วงหรืออะไรแบบนี้
ก็จะมีครับก็จะบอกคุณพ่อว่า คือชีวิตคนเราเวลาจากไปก็คงจะมีห่วงอะแหละครับห่วง งานที่ทำไว้ห่วงครอบครัวห่วงลูกหลานเราก็บอกว่า ไม่ต้องให้มีห่วงขอให้พ่อได้ไปพบสู่เอ่อพุทธภูมิได้พบพระอรหันต์เพราะว่า ให้ท่านได้พบแสงสว่างครับเราก็บอกท่านว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องห่วงทุกคนมีมีกรรมเป็นของตัวเองทุกคนมีวาระของตัวเองเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่พ่อห่วงขอให้ให้พ่อปล่อย ครับ
โอเค